This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
กราบสวัสดีนะครับพบกับผม MB26TH อีกเช่นเคยนะจ๊ะอืมวันนี้อยู่กับ Z เก้าร้อย นะจ๊ะ <laughs> วันนี้มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับ ว่า Z เก้าร้อย มันเป็นปีลึกแล้วไงตัวเนี้ยมันเป็นปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สิบแปด เนี่ยแหละแล้วยังน่าขี่อยู่ไหมเออมันเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลยนะครับหลายๆคนก็ พูดถึงกันนะฮะ Z เก้าร้อย ตัวนี้นะฮะ มันเป็นปีโฉมเก่าที่สวยนะหน้ามันสวยนะเนี่ยหน้ามันสวยหน้ามันแบบ มันดูใหญ่แล้วมันออกมา ไม่ยื่นเหมือน Z พันไง Z พันมันจะกดลงไปหน่อยแล้วก็หน้ามันเล็ก อืม แต่ Z เก้าร้อย นี่ผมว่ามันทำมาพอดีนะ หน้ามันสวยโอเคอะแต่เป็นตัวใหม่มันจะสั้นกว่านี้ไงมันจะเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะไอ้มดตะนอย เออมดตะนอย มันจะเหมือนมดมากกว่าครับอันนี้มันจะเหมือนแรดเนี่ยถ้ามีหน่อเนี่ยใช่เลยเนี่ยถ้ามีหน่อเนี่ย <laughs> อ่ามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่า Z เก้าร้อย ปีเก่าตัวนี้นะครับเอ่อ ยังน่าขี่อยู่ไหมนะครับ สำหรับผมนะก็ดูรวมๆนะผมก็ คิดว่ามันก็ยังน่าขี่นะถึงว่าราคามันจะตกลงมานะครับมือสองแต่ผมซื้อมามือแรกไง ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไงผมซื้อมาใช้งานคือไม่ได้ซื้อมาขายต่อไง ซื้อมาใช้งาน เออสำหรับคนที่อยากจะแบบขายต่อเงี้ยมันแบบ อย่างน้อยก็ มัน มันเป็นทุกรุ่นแหละครับคือ มันเป็นเกือบทุกรุ่นเอาเอางี้ดีกว่ามันเป็นเกือบทุกรุ่นแหละที่ว่าซื้อมาสมมุติว่าซื้อมาปีใหม่เลยเนี่ย อืมแล้วอีกสี่ปีหรือห้าปียังไงมันก็ต้องเป็นปีที่ตกรุ่นอยู่ดีนะครับเออราคามันก็ต้องลดลงไปอยู่ดี อืม ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะอืม จะถามว่ามันน่าขี่ไหมมันก็ยังน่าขี่อยู่นะ รถมันไม่ได้ขี้เหร่อย่าง Z แปดร้อย นะขนาดเลิกผลิตไปแล้วยังมีคนชอบแล้วคนไอ้นี่เลย เอ่อคนอยากจะขี่หรือจับจองเป็นเจ้าของนะเออ Z เก้าร้อย ก็เหมือนกันฮะ มันเป็นรถที่ขับง่ายแล้วมันอยู่ในตัวเมืองอะ อยู่ในตัวเมืองแล้วมันขับขี่แบบ คล่องตัวนะฮะ เออมันเป็นทรงเนคเก็ตนะอืม ผมว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากเลย ตอนนี้ราคามือสองมันอยู่ที่สองแสนกว่าบาทมั้งอืมถ้าจำไม่ผิดนะที่ดูคร่าวๆหรือผ่านๆมานะครับ มันอยู่ที่สองแสนกว่าบาทสองแสนเท่าไหร่วะ ถ้าเป็นตัวแรกเลย สองพันสิบเจ็ด ที่ว่าไม่ใช่ตัว Unlimited เอส อี นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ประมาณนี้นะฮะ ตัว Unlimited ก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น นะครับ เออ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องราคาพวก ที่เราจะปล่อยเป็นรถมือสองอะไรอย่างนี้นะ ผมซื้อมาใช้งานไง ไม่ได้คิดว่าจะ ปล่อยมันไปแล้วก็ ขายต่ออะไรอย่างนี้ครับ ก็ขี่มันไปเรื่อยๆแหละ ขี่มันไปจนรถมันจะพังอ่ะ เราก็ค่อยๆดูแลมันไปเรื่อยๆให้มันอยู่กับเรานานๆนะ สำหรับหลายคนที่อยากจะออกบิ๊กไบค์นะ ก็ Z เก้าร้อย นี่ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ก็ ต้อง คำนึงถึงเรื่องเงิน แล้วก็อย่าให้มัน ตึงเกินไปนะครับ หรือว่า เงินเราตึงเกินไปคือแบบเวลาเราผ่อน เอ้ย เรามีเงินดาวก็จริง แต่เราไม่มีเงินผ่อนเงี้ย ผ่อนแบบ บุดหวิดเราไม่มีแทบไม่มีเงินกินอย่างเงี้ย อย่าไปเลยครับ ก็รอสักพักหนึ่งเก็บตังค์ไป สักพักหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็มีรถมือสองที่จะตอบโจทย์หลายๆคนที่ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ก็ ผมก็ว่าโอเคนะ รถมือสอง สองแสนกว่าบาทก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่ก็ต้องดูรถให้ดีๆนะครับ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องหรือตรงอื่น โดยที่ทางร้านไม่ได้แจ้งนะครับ เราก็ต้องเช็ครถให้ดีๆนะ สำหรับผมมันมือหนึ่งมันไม่ต้องอันนี้อะไรมากมายครับ ก็ รถมือใหม่เนาะ ไม่มีใครขับ ถ้าพังก็พังด้วยมือตัวเองงี้ไง <laughs> มัน มันเป็นรถที่ตอบโจทย์นะ หลายๆคนเลยนะครับว่า เอ่อ มือใหม่ก็ขับได้ ชำนาญก็ขับได้ คนขับรถมีคลาสก็ขับได้ เอาง่ายๆ มันเป็นรถที่ว่าเบากว่า Z แปดร้อย นะฮะ เออ แปดร้อย มันหนักกว่านะฮะ อันนี้ เก้าร้อย มันก็จะเบากว่า เยอะเลย อืม คลิปนี้ก็มีคำตอบเพียงเท่านี้นะ เออ ผมว่ามันยังน่าขี่อยู่นะ ขนาดมันผ่านมาต้องกี่ปีแล้ว ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้ว มันรถมันออกตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด หรือ สิบแปด น่ะ เอส อี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สิบแปด มั้ง แล้วผมมาจด ยี่สิบ อ่า ผมก็ยังชอบมันอยู่นะ อืม มันเป็นเอกลักษณ์ดี แล้วเป็นรถที่ควบคุมง่าย แล้วน้ำหนักน้อยนะฮะ เออ ใช้งานเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนะครับ เพราะว่าแฮนด์มันแบบ แฮนด์มันขึ้นมาเป็นจักรยานเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เออ ผมว่ามันโอเคเลย เดี๋ยว อนาคตอาจจะมีแหลก แหลกท้ายนะครับ ติดท้ายนะครับ นี่แหลกท้ายใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าข้าง ใส่กระเป๋ากลาง อาจจะมีให้เห็นนะฮะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ เวลาออกเดินทางไกลอะไรเงี้ยครับ เออ แฟนมันจะได้ไม่ต้องแบบสะพายกระเป๋าอะไรอย่างงี้ไง อืม มันก็อาจจะแบ่งเบาภาระได้อีก อีกกระทอดหนึ่งนะ อืม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย